เราไปเจออีกหนึ่งร้านชาบูสายพานที่เปลี่ยนมาเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วจึ้งมากๆแค่
จ่าย
299 มีครบทั้งหมูเนื้อแล้วก็ซีฟู้ดสดต่างๆก็คัดมาแต่ของอร่อยรวมกันแล้วอยู่บนสายพานเกือบ100อย่างเลยนะซุปเด็ดๆให้เลือกอีก
ของ รวม มี
11 ซุปจิ้มก็คือเด็ดเลยควรค่าที่จะมาลองกันสุดๆเตรียมกด
น้ำ เตรียม
save ไว้เลยเพราะวันนี้ต้องพาไปชูที่ร้านฟู่ฟู่หม่าล่าฮอตพอตสาขาที่เราพามาอยู่ตรงวัชรพลนะที่นี่เขาเป็นร้านสุกี้และชาบูสายพานเขาเปลี่ยนมาเป็นบุฟเฟ่ต์ราคาเดียวเลย
สัก ที่ ที่เขา
299 ถ้าอยากได้
แต่
refill เครื่องดื่มและไอศครีมด้วยก็เพิ่มแค่ 39 บาทเองนอกจากนี้เขายังมีน้ำอัดลมเครื่องดื่มกระป๋องนำเข้าขายด้วยนะถ้าอยากกินตัวไหนสามารถเช็คราคากับพี่พนักงานได้เลยงั้นเราขอกลับมาที่ตัวสุกี้ก่อนของที่นี่มีให้เลือกเยอะมากป้ายเขียนแปะจริงๆมี
นอก นะ งั้น ซุป ไป
11 ว่าจะเป็นหม่าล่าที่เข้มข้นเผ็ดชาซุปกระดูกหมูเข้มข้นหอมหวานน้ำดำสไตล์ญี่ปุ่นหรือถ้าอยากกินรสชาติแบบไทยๆก็มีทั้งต้มยำต้มข่าซุปก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนอกจากนี้เขายังมีซุปเห็ดหอมซุปเย็นตาโฟรักสุขภาพก็มีซุปใส่เอาใจสายคลีนถ้าอยากกินแบบไหนก็เลือกตามใจได้เลยขอไปต่อที่ของบนสายพานอย่างแรกที่เราชอบมากๆเลยจะเป็นตัวเนื้อแต่ที่เรา
ไม่ว่า ซุป ซุป หรือ เขา นอก คน ใคร งั้น อย่าง
love สุดๆจะเป็นตัว brisket แล้วก็ลิ้นวัวใครเป็นสายหมูก็มีให้เลือกเยอะไม่ว่าจะเป็น3ชั้นสันคอเกรด
ใคร ไม่ว่า
A หมูหมูตุนหมูหมักต่างๆและยังมีตัวเซ้งจีด้วยนะใครเป็นสายซีฟู้ดก็ต้อง
หนัง และ ส่วน
love สุดๆข่าวที่นี่แกะมาแล้วพร้อมทานแม่น้ำก็มาตัวใหญ่ตัวโตก็มีทั้งเนื้อทั้งไข่หมึกยัดไส้ตัวหมึกยัดไส้คือทีเด็ดเลยต้องหยิบกันนะแบบสดๆไส้แน่นๆกินได้แบบไม่อั้นนี่ยังไม่หมดยังมีท้องปลาแซลมอนหมึกกรอบปลาดอลลี่หอยแมงภู่นิวซีแลนด์แล้วก็แมงกะพรุนด้วยนะส่วนของงานลูกชิ้นเราขอแนะนำเป็นเกี๊ยวกุ้งวัดเจดเลยน้องคืออร่อยมากเส้นหรือฟองเต้าหู้ต่างๆก็มีครบและหลากหลายยังไม่รวมถึงของเสียบไม้อีกหลากหลายอย่างอีกเราเห็นสายพานวิ่งๆอยู่ไม่มีตัวไหนซ้ำกันเลยผักเขาก็คัดมาแล้วว่ากินกับชาบูตัวไหนอร่อยทั้งต้นอ่อนทานตะวันสาหร่ายวากาเมะป่วยเล้งอันนี้ก็มีให้เติมตลอดถ้าอร่อยอร่อยเลยตอนนี้เป็นออซุนเอาไปกินกับซุปอะไรก็อร่อยหมดเลยอะบอกเลยนะว่าของและซุปที่นี่คือดีมากๆในส่วนของ
กุ้ง กุ้ง หมึก ตัว มา หยิบ ใน เส้น นี่ ที่เรา ไม่มี อย่าง มี ผัก แต่ เรา แล้ว ใน
station น้ำจิ้มเขาก็มีหลากหลายให้เราได้เลือกปรุงหรือจะเลือกหยิบตัวที่เขาปรุงไว้ให้แล้วก็ได้เป็นสูตรของทางร้านเอาไปกินกับอะไรก็อร่อยรสชาตินัวๆหอมเผ็ดน้อยชาลิ้นและนอกจากนี้ที่ร้านเขายังมีตัวซีฟู้ดด้วยนะทำใหม่ทำสดวันต่อวันแล้วว่าอันนี้ดีมากๆเพราะซีฟู้ดที่ร้านค่อนข้างเยอะรสชาติหอมเผ็ดเปรี้ยวแบบไทยๆที่อยากกินชาบูแล้วก็แนะนำที่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยอีกหนึ่งร้านสายพานที่เราชอบมากๆอร่อยวัตถุดิบดีน้ำจิ้มเลิศเป็นร้านสายพานแบบนี้แต่เขาอัปเดตของใหม่ๆตลอดนะรับรองไม่เหมือนที่ผ่านๆกันมาแน่นอนที่อยู่หรือมีแผนมาแถววัชรพลแล้วก็แนะนำพิกัดเขาตั้งอยู่ถนนวัชรพลเลยข้ามเสถียรธรรมสถานจันทร์ถึงศุกร์เปิด4โมงครึ่งถึงตีหนึ่งเสาร์อาทิตย์เปิด
อันนี้ รส เขา แล้วว่า ได้รส ใคร เป็นอีก ซุป เห็น รับ ใคร พิ ตรง จัน เสาร์
11โมงครึ่งถึงตีหนึ่งไหนๆวันนี้ก็มาบอกพิกัดกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนและตามมากัน
ใน